สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพทย์แนะซื้อเป็ดไก่ไหว้ตรุษจีนให้ปลอดภัยจากไข้หวัดนก แพทย์หญิงวรยาเหลืองอ่อน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก ชลบุรี กล่าวถึงกรณีที่สาธารณสุขกัมพูชา พบผู้ป่วยจากโรคไข้หวัดนกสองรายในกัมพูชาว่ากรมควบคุมโรคได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และสั่งการให้ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ยกระดับการตรวจคัดกรองโรคในผู้เดินทาง ปัจจุบันยังไม่พบรายงานผู้ป่วยจากโรคไข้หวัดนกในไทย พร้อมเตือนประชาชนในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ ขอให้ซื้อเป็ดไก่มาไหว้โดยยึดหลักเลือกหลีกละได้แก่เลือกบริโภคเนื้อไก่เป็ดและไข่ที่ปรุงสุกสะอาด หลีกเลี่ยงนำสัตว์ปีกที่ป่วยหรือป่วยตายมาประกอบเป็นอาหาร และที่สำคัญหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสัตว์ปีกที่มีอาการป่วยหรือตาย ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ เรืองไกรโดนแล้ววัชระยื่นสอบรับเบนซ์สองคัน แคชเชียร์เช็ค ยี่สิบห้า ล้าน นายวัชระเพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภาและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอให้สอบสวนจริยธรรมร้ายแรงกับนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนายเรืองไกรเป็นกรรมาธิการงบมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีรับรถเบนซ์สองคันสีดำและสีขาว และแคชเชียร์เช็ค ยี่สิบห้า ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้ได้ร้องให้ปปช.ตรวจสอบกรณีดังกล่าวแล้ว ผ่านมา สอง ปียังไม่มีความคืบหน้า ส่วนที่มายื่นร้องตอนนี้เนื่องจากนายเรืองไกรได้ทำการปิดเฟซบุ๊กที่มีการโพสต์ภาพหลักฐานรถเบนซ์และแคชเชียร์เช็คดังกล่าวไปแล้ว แรมโบ้ให้ข้อมูลแก๊งตบทรัพย์กับตำรวจความคืบหน้าของคดีแก๊งตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าว ล่าสุดนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน เดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกรณีนายอ หนึ่งในขบวนการตบทรัพย์ซึ่งนายเสกสกลระบุว่ามาติดตามเร่งรัดการดำเนินคดีของตนเองที่เคยแจ้งความไว้ในหลายสถานีตำรวจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าถูกนายอกันโชคทรัพย์และหมิ่นประมาทรวมทั้งหมด หก ครั้ง ยืนยันว่าไม่ได้เป็นประเด็นทางการเมือง แต่เป็นการถูกกรรโชกทรัพย์ สลดฮอตกฆ่าอดีตประธานาธิบดีชิลี สามผู้ติดตามรอดปาฏิหาริย์ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายเซบาสเตียน พิเนรา อดีตประธานาธิบดีชิลีสองสมัยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ถึงแก่อสัญกรรมจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ทะเลสาบแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของชิลี เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ส่วนผู้ติดตามสามรายที่โดยสารไปด้วยนั้นรอดชีวิตปาฏิหาริย์ รายงานข่าวแจ้งว่าอดีตประธานาธิบดีพิเนราทำหน้าที่เป็นนักบินขับเฮลิคอปเตอร์ลำที่เกิดเหตุด้วยตนเอง ทางด้านประธานาธิบดีกาเบรียลโบริก ผู้นำชิลีคนปัจจุบัน ได้ประกาศไว้ทุกข์ทั่วประเทศเป็นเวลาสามวัน พร้อมทั้งเตรียมพิธีศพที่จะมีขึ้นในวันศุกร์นี้